สืบต่อเนาะงานเทพื้น ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ เทพื้นลานวัดต่อ
พอเดียวเขาออกที่สามเหลี่ยมแต่พอนำออกจากสามเหลี่ยมพอเดียวหมด
เขาสบายแต่มันเฮ็ดน้ำเดี๋ยวเขาดึงมาให้เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดต่อหน้า
มามามา เอาครับ พอครับ ดึงถอยก่อน
เฮ้ยพอเข้าไป ทอก
แล้ว
ทีมงาน บ่ธรรมดาถ้าได้เบิดนี่ แต่ละมื้อ กำลังใจเขายังว่ากำลังใจ
เบิ้งเบิ้ง
เลย เลย ได้ยินอาจารย์เนาะคือว่าชั่วดินว่าน้ำฮดบ่เปียกอยู่ว่าสิ
ก็บ้าซะเรื่องของห้าสาย
มันปั่นมา ก็รอ
เต็มเองได้
เลยมาใส่น้ำตุ้มเลย
ก็ว่าเฮาเอาไปใกล้โพดบ่จัก ใช่บ่เข้า บ่บัดเฮาเทหั้นมันมันบ่ถึง
ใส่หรือบ่นี่น่ะ
เต้เต้สีน้ำสีหินเต้ ฟ้าวก็ฟ้าว
เพื่อนเพื่อน เอา ทุกทีเดี๋ยวรอ
อยู่อยู่ไทยเนาะอยู่ไทยมีหลวงพี่โดนัทอันนี้หลวงพี่โดงัด
ใส่ห้องรอ
เท่นะครูปะทุยเท่นะ
เติมเติมอันหนึ่ง
พอแล้ว มันบ่เข้าหมู่
แล้วแล้วมันต้องมาใส่เลย พอแล้วนี่เอาเข้ามา
สามเดือนสามเดือน
เพิ่มเอาคนเด้อเขาก็เพิ่มเอา
มีแต่หลวงปู่หลวงตาออกแข่งงานมื้อนี้ มื้อแดงนอนกลนสอดๆเนาะหลวงตาเนาะมื้อแดงเนาะ เฮ็ดงานเมื่อย
หลวงตาหลวงพ่อรวย
แดงรับเป็นตายว่าซั่น
หลวงพ่อรวย
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบอยากมาบวชเป็นไงล่ะ ทีนี้ บวชอยู่วัดนะสบาย นาก็ไม่ได้ทำ
เออ สิลมวะ น้องมันสิลมทำไม ว่างคนเรื่อง ตาอ่อน
พ่อแม่เพิ่นหักนะเพิ่นคือว่าไปเพิ่นว่า ที่บ้านไหนก็บ่มีบวชที่วัดพุ่นว่ะ บวชที่วัดก็จะเรียนเวียกที่เก่าแล้ว
หกปีแบบนี้ว่ะว่านะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ว่าหกปีแบบนี้ว่ะตั้ง ตรงนั้น
ครบแล้ว
ดีแล้วฝนตกให้มันไหลลงมาเผียมันสลบทั้งนี้ กันเสมอกันโผลมันก็เป็นจังไรดูน้ำบ่ไหลนี่น้ำเดิมเลย อืมมันยังอีกสูงอยู่ นี่มองนี่ต่ำ อย่าน้ำค้างดอกว่ามันเป็นไข้ไว้ ฝนตก
ลอยต่ำเนี่ย แต่ว่าว่าใส่มาพูดถึง รถแค่เดียวมันก็มึงหินนอนพื้นนะ
เออมีแห้งเฮลงมานะ เฮลงมาแม่ เฮไว้ซ้ำได้
อืม อะไรตัดอะไร สองคำสามคำ โอ้ยเฮ็ดอันนี้บ่มีน้ำเฮ็ดอันนั้นรถนี่ อืม พอพอ
เริ่มมาแล้ว
เออได้แล้ว
อยากไปทำมาจกข้าวเสียมมาสวนว่าเดี๋ยวทำอย่าสูบที่โฮมกัน ใต้ก็แล้วแต่คืออย่าสูบก็ลูกคนปีนบ่ได้ แต่มึงโป้ง
เอ้าหลวงพี่ไปไหนมาหลวงพ่อ หลวงพ่อไปไหนมา นอนดับนะเขาทำงานกันหลวงพ่อนอนดับ
เนี่ยกินข้าวที่เรียบเบี้ย ห้ามกินเบียร์แล้ว
อย่าพูดอย่างนั้น สุรา ยังก็ ดินมาเป็นระยะระยะบ่
อาจารย์มาเบิ่งแล้วพาเนี่ยเปลวเบิ่งสุคนเต้นแล้วมันบ่
บาทเดียวก็ต้องเบา
ปัดใส่รวบ
เอา
ฉะนั้นเป้ยมาพี่ก็ได้เป้ยมาหาก็คุณนี่ ยื่นไปได้ได้อันนั้นมันสิบ่พอได้
ก็เบิ่งปุ่นเรือเฮาเทมานี้เฮาทอบตรงไหม
อืม
เอาไปเที่ยวห้องน้ำบ่
เออไปใส่ห้องน้ำน้ำได้สักสองสอบ
ห้องน้ำเด้มันดู
สามสอบ
เออเฮ็ดให้ออกอื่นกัน
ใส่กระเจไว้
จับกระแจไว้
เออไว้เข้า
ก็ได้
<laughs>
เห็นบ่ห้องน้ำมันบ่ได้มีหยังดอกมีแต่น้ำอีดี เห็นบ่ตอนรถมาสูบมันมีแต่น้ำหยังว่า เหี่ยวก็ใส่น้ำห้าหกโอว่าซั่นเนาะเหี่ยวลงไปก็ดี
ห้ามแหน่หลายก็ตอนนะก็ไม่สิติ่มไว้นะ
ไม่เข้ามาไอ้ไอ้เข้ามา
เออง่ายเป็นปูนบานนี่
ดึงออกมานี่ก็ได้มาแจ้นี่ก็ได้ดึงแจ้เสียงเสียงก็ได้
เอาเราง่ายดี
ไปหอดพี่เลยนะสิ
ง่ายดี <laughs> มันบ่ทันทำ หาป้องมันออกนะอันนั้นนะบ่หาป้องมันมานี่เขา
เนาะบ่ต้องป้องสลบมาเลยแล้วเนาะ
อืมลบเตยไปเลย
เอาออกนะไปเอาไปเอาใส่มาตัวนิดนึงกัน ใส่มันนิดนึง
ใส่หัวนะ
บ่ใส่ได้ใส่สิเบิดดอก
ตำไหน
เอาก็สลบลงมาเด้
เฮ็ดออกเฮ็ดออก
โอ้ยปลาไปเฮ็ดมือใหม่นี่ยังมา
เอาใส่ใส่
เป็นน้ำมันนะ
หัวปูนก็เบิดแล้วเด้นี่พอแล้ว
เอาไปใส่บุญก่อนห้องน้ำก่อน
จงไปซ่อนซอสอยู่เด้อ
ห้องน้ำก็มีอยู่ว่า
ไปเห็นแล้วเนาะ
สาม ลงไว้สามศอก
อยู่ห้องซอบหนึ่ง
หกสองเนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่ห้องซอบหนึ่ง
หกอยู่นะ
เอายังใส่ได้ก็ซั่นยังใส่ได้
มามาฟังดู
งานเดียวจบ ใส่รถปูใส่รถ เอาใส่เขารถ มันยังมันเต็มอยู่ฮะใส่รถมันบ่ทันเต็ม จะมาเบิ่ง เป้าไม้กับบ่แม่นถวายน้ำหรอกเป้าไม้
มาเดี๋ยวสองคนเราคนนี้แล้ว
อ้าวหลวงปู่เพิ่งตื่นนอนมาเป็นไงทีนี้ สบายเลย
ไปยักเข้ากองได้ยามหนึ่งไปยักเข้ากองนะ
อืม <laughs> บ่ ไม่อยากก็ต้องอยากได้วันนี้หลวงพี่ตื่นสาย หลวงพ่อตื่นสาย
ดอกไม้อยู่หลัง
ฮะ อ๋อ มันพื้นนะบ่กกอันนั้น
แล้ว
กกผักหอมฮะผักหอมพื้นบ่ สิบ่ได้ปลูกใหม่บ่โลปลูกใหม่
ลูกออกมือแล้วยังแต่พักบัว
เออดูปลูกใหม่ผักหอมเปรย์ก็ตายบ่
ใช่
ว่าโอ้
ยังจะพวกนี้ โอเค
สามัคคีคือพลัง พี่พี่พี่สายทอ
แจ้งได้ว่าจะชวดยุ่นไปเก้าไปเก้า ตั้งแจ้งกันนะ
มั่มมันนี้ ทางสำคัญ มิตรี
ขึ้นมาเจ๊งามเลย
เหนื่อยไหมหลวงพี่ บอกแล้วอยู่บ้านดีๆไม่ชอบอยากมาบวช เป็นไง
เมื่อยหรอกมานี่เช้า
เศร้า
เงินเบิด
เงินเบิด ฮะเขาจบคลิปไปแต่เพียงสำนี้ซะก่อนเด้อญาติโยม สาธุ